สวยแซ่บเกินต้าน บุ๋มปนัดดา ยิ่งผอมก็ยิ่งแซ่บสำหรับนักแสดงพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทย อย่างคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีสวยสง่ากันไปหมด มากทั้งความสามารถและเป็นขวัญใจของสาวๆหลายคนอีกด้วย แม้ว่างานจะเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรกับสาวบุ๋มได้เลย เพราะสาวบุ๋มนั้นไม่เคยปล่อยตัวเองให้โทรมและหมั่นออกกำลังกายจนปัจจุบันนั้นได้กลับมาหุ่นแซ่บเหมือนเดิมได้อีกแล้วทำให้ในช่วงนี้เราจะเห็นภาพของสาวบุ๋มกับชุดว่ายน้ำสุดแซ่บกันอยู่บ่อยๆ จัดเต็มกันอย่างสุดๆ แต่ที่เด็ดกว่าภาพนั้นก็คือแคปชั่น โดยสาวบุ๋มได้โพสต์ภาพสวยๆ พร้อมระบุแคปชั่นเด็ดว่า เป็นคนเรียบร้อยมาร้อยก็เรียบจ้า งานนี้บอกเลยว่าสวยสมกับเป็นบุ๋มปนัดดามากจริงๆ